รู้ใช่ไหม นี่คือแดงเดือดครั้งสุดท้ายของเจเกนคล็อปป์ มีหลายคนบอกว่าแมนยูมันจะสู้ไม่ได้ เพราะนี่มันคือการ แก้แค้น
กูว่าเรามีทางชนะอีกรอบว่ะ
กูจะพาพวกมึงมาดู business model ของแมนยูที่ดำเนินการยาวนานมา 146 ปี พวกเราเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ 20 สมัย แข่งขันกัน 20 ทีม เงินลงทุนตอนนี้เป็นหมื่นล้านบาทเลยนะเว้ย แค่เงินลงทุนของทีมเราทีมเดียวอะเท่ากับทีมในพรีเมียร์ลีกครึ่งหนึ่ง แล้วเราจะแพ้ลิเวอร์พูลกันเหรอวะ
เกาะบารมีป๋าแดกอะ พวกมึงยังเอิดอยู่อีกเหรอวะ
ก็ถ้ารอบนี้ทีมคุณแน่จริงอะ ก็เอาชนะทีมผมให้ได้สิครับ
มึงจำนี่ไม่ได้เหรอวะ
ยังจมอยู่กับอดีตอีกเหรอ อยากให้อยู่กับปัจจุบันนะ
คุยกับมึงแม่งตลกดีวะ สนุกชิบหาย มึงรู้ป่ะ ถ้าเป็นนี่กูเป็นแชมป์ลีกอะจำนวนแชมป์อะเท่ากับมึงแล้วนะ
มึงคิดว่ามึงไหวเหรอวะ ขนาดใน FA อ่ะ มึงยังไม่รอดเลย ถ้ากูจะตบมึงอีกรอบอ่ะ ได้ปะวะ
มึงมั่นใจสินะ FA มันถ้วยเล็ก นี่พรีเมียร์ลีกเว้ย แล้วมึงคิดว่าอันโตนี่ของมึงอะจะยิงกูได้อีกเหรอ
Last Dance ของบอสมึงสินะ มึงคิดว่ากูจะยอมมึงจริงเหรอวะ
เอางี้ มึงจะไฟกูที่ไหน มึงว่ามาเลย
มาลดีฟ
กูต้องไปดอนเมือง หรือว่าสุวรรณภูมิวะ
เม่งจ่าย
ค่าเข้าอ่ะเท่าไหร่
200
แล้วงานอ่ะเริ่มกี่โมง
ทุ่มหนึ่ง
เราซื้อบัตรที่ไหน
ใต้คอมเมนต์คลิปเนี่ย
งั้นมาเชียร์ด้วยกันไอ้พวกเด็กผี แล้วมาดูว่า เทนฮากของพวกมึงอ่ะ จะพาทีมไม่ได้แชมป์กี่ปี
มากันเยอะๆนะไอ้พวกเด็กหงส์